สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวม3นอย ในงวดของวันที่ 9 นะคะ เดือนธันวาคม 2568 นะคะ ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะพี่ๆเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกนะคะ ทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางหวยฮานอยหวยลาวพัฒนานะคะ ทุกๆแนวทางนะคะ น้องแอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ โชคดีเฮงๆปังๆ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ในเดือนสุดท้ายนะคะของปีเนาะ เสี่ยงโชคตัวไหนก็ขอให้มาในตัวนั้นนะคะพี่ๆก็แล้วก็ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับให้นะคะ ของเมื่อวานนะคะ ท่านใดที่มาติดตามน้องแอดให้เด่นที่ 6 กับ 5 นะคะ เมื่อวานนี้ 5 ไม่มานะคะ แต่มาเด่น 6 นะคะพี่ๆเด่น 6 กับ ตัววิ่งนะคะ ตัวรูดน้องแอดเน้นให้ที่ 6 นะคะ ส่วน 6 ของเรามาเข้ารอบพิเศษนะคะ 60 นะคะพี่ๆดู 60 60 น้องแอดเน้นให้เลยนะคะพี่ๆมาในตัวเน้น ยินดีด้วยนะคะ 60 เด้ง 2 หน่อยนะคะพี่ๆมาในตัวเน้นรอบปกติออก 06 นะคะ มาในตัวกลับ ในตารางเข้าไปที่ 0 กับ 6 นะคะโอ้โหมา 2 หน่อยเลยเนาะวิ่งลูดเข้า 2 หน่อยนะคะ 6 ส่วนตารางนะคะเข้าตัวไหนบ้างนะคะพี่ตารางเข้าไปที่ 6006 แล้วก็ 4994 มาในตารางนะคะพี่ๆ06 มา 2 หน่วยนะคะ ก็ แล้วก็มาเข้า 3 ตัวตรงนะคะพี่ๆ3ตัวตรงเข้าไปที่ VIP นะคะ 447 โอ้โห เด้งๆเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ท่านใดจับคู่จับวินในเลขตาราง แล้วก็นำ6ไปรูดวิ่งมาในตัวเน้น 60 นะคะ 2 หน่วย ก็เดี๋ยวมาตามต่อเลยนะคะพี่ๆวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้มาเหมือนวันนี้นะคะพี่ๆ ก็ย้ำเช่นเคยว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยตามนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะพี่ๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้ให้เด่นที่ 1 แล้วก็ เด่นที่ 1 แล้วก็ 6 ส่วนตัววิ่งตัวรูดนะคะ วิ่งรูด 1 นะคะวันนี้ คิดว่า 1 น่าจะเดินนะคะพี่ๆก็ตามสูตรนะคะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ ก็มาลุ้นด้วยกันนะคะ วันนี้ว่า 1 ของเราจะเดินต่อไหมเนาะ มี 1 นะคะ แล้วก็มี 3 มี 0 มี 6 มี 4 นะคะ มี 4 แล้วก็มี 9 นะคะพี่ๆตัวเด่นเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้เข้าตัวเน้นวันนี้ขอให้มาอีกนะคะ เด่นที่ 6 กับ 1 ตัวเน้นวันนี้เน้นไปที่ 10 10 นะคะ แล้วก็ 13 16 10 13 16 แล้วก็ 17 17 นะคะ แล้วก็ 19 นะคะพี่ๆท่านใดชอบนะคะ ตามนี้ได้เลยเนาะสำหรับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะคะ ฝากพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ ท่านใดชื่นชอบ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ปังๆรวยๆทุกท่าน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ